นี่นะคะ วันนี้ เราจะมาใส่ครอบกระจกบานเต๋ากัน เดือนนี้เพิ่งได้4 เที่ยวเหรอพี่อ้ำ
4 เที่ยว5 เที่ยวนี่ธรรมดา จะสิ้นเดือนนี้ ประมาณ9 เที่ยวได้8-9 เที่ยว
วันนี้วันที่25 ได้แล้วเนาะ
ใช่ อย่างต่ำมัน8 เที่ยวติดแล้ว
นี่นะฮะเมื่อกี้ผมขันน็อตออกเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะฮะเมื่อกี้ขันน็อตแล้วก็ ผมปลดขั้วของ ไอตัวฮีเตอร์ตัวนี้ออกแล้วนะเดี๋ยวผมจะดึงกระจกออกนะ จะดึงกระจกออกแล้วเดี๋ยวผมจะเอาฝาครอบบานเต๋ามาใส่ตรงขากระจกนะครับ ดึงออก นี่นะฮะดึงออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราไปใส่ไอ้ เจ๊ยี่ฝาไอ้โครเมียมเพื่อผมหน่อย
เอาเขาแก้มสวมได้ไหม
ฝาตัวเล็ก เดี๋ยวเอาฝามาใส่ก่อนนะครับ
เอานี่ไหมเอานี่ก่อนไหม
เรียบร้อย แล้วก็เจียวไปก่อนเนอร์ เข้าแล้ว
ดีๆโอเคมา ล็อกเลย เห็นไหมคะมันก็จะพอดีเนี่ยมันไม่ได้ใส่ยาก พี่น้อยเอาไปทำไมพี่น้อยบอกยัดยากมากเลยอะ รอบนู้นพี่น้อยที่เพชรบุรีเอาไปอะพี่น้อยบอกโหทำไมมันใส่ยากจังเลย นี่นะคะน้องก็จะใส่ตัวประกบ เข้าไปแล้วก็ล็อก
ประกบ
บันไดมันถนัดไหมขยับบันไดไหมหรือว่าไม่ต้อง
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ
ช่วยกันกด ช่วยกันกด Subscribe หน่อยนะครับจะครบ20แล้ว <laughs>
วันนี้ได้มา20 Subscribe แล้ว ทำมากี่วันแล้วว่าได้20นะ
เฮ้ยอาทิตย์เดียวอยู่
อ้าวอาทิตย์เดียวได้ตั้ง20แน่
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ร้านทางพาร์ทหน่อยนะครับ
ว่าที่ยูทูบเบอร์นะคะเดี๋ยวอนาคตดังไม่รู้จักนะทำเป็นเล่นไป
โอ้เวอร์ไปละ
<laughs>
แค่แบบเพื่อคนรู้จักร้านผมก็เป็นโอเคแล้ว
ต้องทำความรู้จักไว้ก่อนเดี๋ยวอนาคตไปดังแล้วแบบโอ้โหเข้าไม่ถึงอ่ะ นี่นะคะ ก็เราก็จะเอาโปสายไฟออกมา แล้วก็บานนี้ครอบลงไปมันจะครอบได้พอดี มันจะครอบได้พอดีเลย นี่น้องก็จะไปต่อสายไฟ เสียบสายไฟ ก็จะยัดกลับเข้าไปไว้ข้างในเหมือนเดิมนี่มันก็จะมีสายไฟโผล่มาแค่นี้ มันก็จะมีตัวปิดอีก
ก่อนจะใส่ตัวนี้เดี๋ยวลอกกาวก่อนนะครับลอกกาวข้างหลังก่อนนะ
อ๋อรู้ได้ทำไง อันนี้เก็บมาอยู่
เนียนแท้เนาะ เห็นไหม เอาคัตเตอร์สกิดไหม
อ๋อบ่เป็นอย่างครับได้อยู่ กระจกอันเดียวนะครับรอไปเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ
คนทำมันทำท่าไหนวะ ฮะ จะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยมาไปไม่ถึง พอดีพี่อ้ำเขาไม่รีบค่ะก็เลยทำไปคุยกันไป เล่นกันไป ลูกค้าประจำค่ะ พี่อ้ำบ่นแย่เลยอะทั้งเดือนจะจบเดือนอยู่แล้วได้4เที่ยวเอง <laughs> พี่อ้ำบอกถ้างานเยอะกว่านี้พี่อ้ำบอก รถเงาหมดแล้ว อันนี้ค่อยๆใส่ไปพี่อ้ำบอกค่ะ นี่ก็จะครอบมันลงมาปึ๊บ เนี่ยเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็จะมายิงสกรู เกลียวปล่อยสแตนเลส1ตัวตรงนี้
มายิงน็อตกันนะครับ โอ้ยเจ้ขึ้นสูง
มันมานกับขึ้น
เงียบไปเรื่อยนะครับ เจาะรูนำก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยเอา น็อตสแตนเลสตัวนี้นะครับ ยิงเข้าไปเพื่อขันให้มันแน่นนะ ได้เลยป่ะ ก็เรียบร้อยนะครับแค่นี้เดี๋ยวเช็ดทำความสะอาดก็เรียบร้อยแล้วนะ
เอาพี่ลงแล้วนะเสียวขา
โอเคครับได้ครับ
สูง
จำแน่นๆหน่อย
เออตัวฟังลงนะพี่ลงก่อนนะ
ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมพาดูทั้งคันอีกทีนะ
โอเคครับลงเลย
ได้ครับอันนี้ก็ของทักพาร์ทอะไหล่แต่งเหมือนกันนะครับตัวนี้ ชุด กระจกบานปรับไฟฟ้า2คันเลยนะครับ ลูกค้าทักพาร์ทหมดเลยนะ วันนี้ก็ติด
เอาที่มือมา
เสร็จเรียบร้อยครับบานนี้ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับทักพาร์ทอะไหล่แต่ง ปรานบุรี
ซิล ถ่ายคลิปเสร็จอะไรแก้บานนี้หน่อยครับ
ได้ครับ
344ตัวเนี้ย344ตัวนู้น36
ไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับทุกท่าน ฝากด้วยนะครับทางพาร์ทอะไหล่แต่งปรานบุรีซีรีส์7นะครับของแต่งซีรีส์7เมกาวิกเตอร์นะครับ แวะมาที่หน้าร้านได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ตอนนี้ของบางอย่างก็หมดนะ ยังหมดอยู่ สนใจตัวไหนก็ทักมากันได้นะครับที่ทักพาร์ทปรานบุรี ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมรับฟังนะครับลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ